ตอนนี้จับแยกไซส์นะครับ จับคัดไซส์ออก ตอนนี้กำลังจับแยกคัดไซส์ออกนะครับ ไซส์ขนาดใหญ่ จับยากครับ หลุดครับหลุด มันลื่นนะครับ เวลาจับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งจับเขียด จับแยกไซส์นะครับ เพราะว่ามันโตไม่เท่ากัน ขังรวมกันแล้วมันกินกันนะครับ ตัวโตกินตัวเล็ก ตอนนี้เอามาแยกไว้ในกลุ่มตัวโตนะครับ อันนี้ขนาดไซส์ใหญ่ อันนี้คอกนี้เป็นตัวโตนะครับ ตัวโต4 เดือน 5 เดือนจับรวมกันหมดนะครับ 4 5 6 เดือน ปีหนึ่งจับรวมกันได้เลย ถ้าตัวขนาดนี้ไม่กินกันนะครับ ยกเว้นตัวที่เพิ่งออกจากไข่ นี้ก็เปิดไฟล่อแมลงนะครับ ให้กินแมลงตอนกลางคืน มีบ่อสำหรับเก็บไซส์ใหญ่ไว้นะครับ รวมกันหมดเลยนะ รวมไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ เอามารวมกันไว้ที่เดียวหมดเลย ส่วนอีกบ่อก็จะเป็นบ่ออนุบาลนะครับ ตั้งแต่เป็นไข่นะครับ แล้วก็จนฟักเป็นตัวอ่อน 1 เดือน 2 เดือนก็ยังอยู่รวมกันหมดนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่รวมกันนะครับ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน จนกว่าจะครบประมาณ 4 เดือนนะครับ จับแยกมาไว้อีกไซส์หนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ